พี่น้องเอ้ยฟ้ารั่ว ยายก็ลุยกลับมา มืดว่าซั่นน้ำก็ท่วมทางโอ้ยตายตาย ฟ้ามันรั่ว ขับทีบขับแดนอยู่ ยายหัวแต่มาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะลุยมา ตกโดนแล้วเด้นี่ตกอย่างบักแฮงเทิงแฮงเทิงโดน พอดีล่ะยายจั่งบ่ต้องออกไปหดสวน ตกแฮงนี่ไคแหน่แล้วเด้เบาแหน่แล้วเด้ตอนยายลุยมาเว้ย <laughs> ลอยมาคือเรือนี่ล่ะ ตัดสินใจลุยมาเลยแหละมันออกมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ ออกมาจนว่า ออกมา จากตลาด ได้ประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ ตกก็ได้ลุยเลยแหล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ จะไปจอดไสได้ จอดไสก็เปียกคือเก่าแหม ลุยเลยตัดสินใจลุยเลยอดเอาหนาวก็ช่าง ตกแรงขนาดเลยนี่ ต้นไม้ยายซุ่มซื่นล่ะเด้อบ่ได้ออกไปหด <laughs> มันสิเบิดแล้วบ่เดือนนี้ก็สิเบิดแล้วมั้งออกพรรษาเดือนหน้าเดือนนี้เดือน เห็นข่าวเขาออกอยู่ว่ามันสิเข้ามาอ่านข่าวมื้อคืนรึแม่นมื้อเช้านี่ล่ะ <laughs> ตกยามมื้อแลงมาฮอดเราเลยโอ้แม่นขนาดเว้ย หมอดูแม่นแม่นอีหลีตั่วนี้ หงท่วมพื้นเลย ไฟก็ดับเพราะไฟเด้อเดี๋ยวนี้ คันว่าแต่ฝนตกแหน่ลมแหน่ครึ้มๆแหน่เล่นบักอยากดับโลดไฟก็ได้ ฟ้าก็ฮ้องแฮงๆฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ เริ่มเบาลงแหน่แล้ว โอ้ตกโดนเติบขนาดเลย <laughs> งมมืดอยู่เด้ยายตอนนี้ <laughs> ฟ้ามันฮ้องเอาละส่ำนี้ละ